หนองคายเป็นหนึ่งในจังหวัดชายแดนที่มีความสำคัญทางภาคอีสานของไทย ที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเมืองที่มีการค้าชายแดนระหว่างไทยกับลาวมากที่สุด และนับตั้งแต่ที่มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้ขึ้น ก็ทำให้เศรษฐกิจและการค้าชายแดนระหว่างไทยและลาวมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับซึ่งด่านนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่านะครับทั้งประเทศไทยเราเนี่ยมีด่านนี้เพียงด่านเดียวเท่านั้นนะครับที่อยู่ติดกับเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งด่านนี้ก็อยู่ติดกับเวียงจันทร์ครับของประเทศลาวครับ ความสำคัญของด่านศุลกากรหนองคายนี่คืออะไรครับความสำคัญ
ความสำคัญของด่านศุลกากรหนองคายผมว่าด่านศุลกากรหนองคายของเราเนี่ยจะเป็นด่านซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ
ครับ
นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็ถือว่าเป็นด่านที่มีความสำคัญเป็นเกตเวย์
ครับ
นะครับเป็นเกตเวย์ที่จะข้ามไปข้ามมาแล้วก็สะพานมิตรภาพ
ครับ
ตรงนี้นะครับเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ซึ่งสร้างมาแล้ว กว่า สิบเจ็ด ปีแล้วเปิดเปิดใช้บริการมากว่า
ครับ
สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
เทียบในภาคอีสานแล้วเนี่ยฮะด่านอะไรที่ถือว่าเป็นด่านที่มีขนาดใหญ่หรือว่ามีสินค้าเข้าออกมากที่สุดครับ
ด่านใหญ่เก่าแก่เลยนะก็มีหนองคายกับมุกดาหาร
ก็คือที่นี่
ครับหนองคายกับมุกดาหารเพราะว่ามุกดาหารนี่ก็ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
ครับ
นะครับแห่งที่สองแห่งที่สามก็ที่นครพนมซึ่งซึ่งเพิ่งจะเสร็จแล้วแห่งที่สี่ที่ เชียงของด่านด่านเชียงของ
ครับ
ส่วนแห่งที่ห้านี่กำลัง ลุ้นกันอยู่ว่าจะสร้างที่ไหน
แล้วถ้าเกิดจะให้พูดถึงปริมาณสินค้าที่นำเข้าหรือว่าส่งออกที่มีจำนวนมากที่สุดหรือว่ามีราคามากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ด่านอะไรครับ
ถ้าสินค้าของของหนองคายเรานี่นะครับจะมีมูลค่าการนำเข้าปีหนึ่งประมาณ
ครับ
สามพัน ล้านบาทนะครับส่วนสินค้าส่งออกเนี่ยปีหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงหมื่นล้านบาทอ่าเป็น หกหมื่น ล้านบาท อ่าของส่งออกก็ส่วนใหญ่เป็นพวกนี้นะน้ำมันเชื้อเพลิง อุปกรณ์การก่อสร้างรถยนต์ประกอบกับลาวกำลังมีการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมากทำให้มูลค่าการส่งออกเนี่ยประเภทวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างสูงมาก
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีสินค้าผ่านแดนอีกปีนึงประมาณ สี่หมื่น ล้านประมาณ
อืม
สี่หมื่น ล้านคือลาวเนี่ยเป็นประเทศซึ่งไม่มีทางออกทางทะเล ตามข้อตกลงขององค์การสหประชาชาติแล้วเนี่ยจะอนุญาตให้มีการขนสินค้าผ่านแดนได้โดยไม่คิดค่าภาษี
ครับ
เพราะนั้น สินค้าประเภทหนึ่งก็คือสินค้าซึ่งผ่านแดนจากลาว นะครับจากลาวเข้าผ่านไทยไปประเทศที่สาม และสินค้าจากประเทศที่สามผ่านไทยเข้าลาว อันนี้เราเราเรียกว่าสินค้าผ่านแดนซึ่งซึ่งที่อื่นไม่มีผ่านแดนเนี่ยจะมีหนองคายมีมุกดาหาร คือไปลาวเท่านั้นประเทศที่มีทางออกทางทะเลทำไม่ได้ทีนี้ทางทางกรมศุลกากรก็จะบังคับให้ให้ออกได้เฉพาะทางทางด้านนี้ทางทางด้านอื่นไม่มี
อืม
เพราะอย่างประเทศรอบข้างเราอย่าง อย่างเขมร เขมรมาเลเซียเนี่ยเขาก็มีทางออกทางทะเลเขาไม่จำเป็นต้องใช้ผ่านแดน
ตลาดท่าเสด็จเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดของหนองคาย ตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมสินค้าจากหลายประเทศในแถบอินโดจีน ไม่ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม และไทย ประเภทของสินค้าที่จำหน่ายอยู่ภายในตลาดท่าเสด็จนั้น ก็มีเป็นจำนวนมาก
สตรอเบอรี่
ตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ทั่วไป เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า อาหารแห้ง รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของภาคอีสานประเภทนี้ด้วยนะครับ คนที่มาซื้อของนี่เป็นคนจากที่ไหน คนหนองคายปะ
ไม่ไม่คนต่างจังหวัด
คนต่างจังหวัดเหรอ
ทัวร์
แสดงว่าต้องอร่อยว่างั้นเถอะ
อร่อยมาก
แน่นอนไหม
ใครมาก็ต้องซื้อของฝากจากหนองคาย
<laughs> ร้านนี้หรือว่าร้านอื่นๆด้วย
ทุกร้านค่ะ
ทุกร้านด้วย
ค่ะทุกร้าน
อันนี้นี่คือคนไทยมาซื้อ หรือว่าคนจากฝั่งลาวมาซื้อ
โอ้ฝั่งลาวก็ซื้อไทยก็ซื้อค่ะคนลาวก็ซื้ออาหารไทยเราเหมือนกันนะ
ฝั่งลาวก็ซื้อเหมือนกันเหรอ อาหารมันคล้ายๆกันไหมอย่างอย่างอย่างคนลาวเขากินเป็นไหมพวกพวกหมูยอพวกอะไรเงี้ยกินเป็นเหมือนกัน
กินเป็น กินเป็นเหมือนกัน
อันนี้นี่อะไรเป็นเมนูเด็ดของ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 ร้านนี้
เมนูเด็ดของร้านนี่นะ
อ่าอ่า
มันจะมีนี่แหละไส้กรอกมีนี่นี่ปลาน้ำโขงนี่เมนูเด็ดมากเลยนะคะ
อันนี้เหรอ แล้วอันนี้ขายดีไหม
ขายดีมากเลยค่ะปลาน้ำโขง
นี่ขายถุงเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ถุงละร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยละร้อยยี่สิบ
อันนี้คือปลาน้ำโขงที่แม่ค้าบอกว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับคนลาวก็กิน
ปลาน้ำโขง กินได้ทุกภาคกินได้ทุกภาค
คนไทยก็กินกินได้หมดเลยนะฮะฝรั่งกินเป็นไหม
เป็นปลาส้ม ฮะ
ฝรั่งกินเป็นไหม
ฝรั่งเมียเขาซื้อ
ฝรั่งเมียซื้อไปกิน
เมียซื้อไปกินพ่อเมียทำฝรั่งก็กินด้วยเพราะว่าอ่า
อ๋อครับ แล้วแม่ค้าเคยได้ยินถึงเรื่อง เอ อี ซี ไหมการเปิดอาเซียนเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินอยู่
แล้วคิดว่าถ้ามันเปิดปุ๊บเนี่ยจะขายดีกว่าเดิมไหม
ขายดีกว่าเดิมมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะคนจะมาเยอะเนาะ
อ๋อ คือคนจะมาเยอะใช่ไหม
คนจะมาเยอะ
อ๋อคนจะมาเยอะนะ แสดงว่ามองว่าเป็นโอกาสใช่ไหมถ้าเปิดแล้วอ่ะ
โอกาสต้องรอโอกาสอย่างนี้แหละเรา
พี่ครับมีสินค้าอะไรที่มาจากลาวบ้างไหมครับ มีไหมอ่ะ มีสินค้าอะไรที่มาจากลาวบ้างไหมครับ
สินค้ามีจากลาวมาจะไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
อ๋อไม่ค่อยมีอะครับโดยมากนี่พวกนี้นี่มาจากที่ไหนอะครับ
ใช่ ของพวกนี้เข้าหลายประเทศนะครับ
อืม
แต่ว่าพี่จะขาย present พวกนั้นมากกว่า
อ๋อแล้วคือเราขายใครอะครับพี่ ขายคนไทยเหรอ
ก็นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวทั่วไป
อ๋อแล้วอย่างนี้คนลาวนี่ข้ามฝั่งเนี่ยมาซื้อของจากร้านพี่บ้างไหม
ใช่ใช่มามา
อ๋อก็มีมาเหมือนกันเหรอฮะ แต่ว่าสินค้านี่ไม่ค่อยมาจากลาวแล้วแสดงว่าเราขายให้เขามากกว่า
ถูกต้องครับ
เราไม่ค่อยได้นำสินค้าเขาเข้ามาขาย ก็มีถั่วนะครับถั่วอัลมอนด์ แล้วก็มี
ทีนี้มาจากเวียดนาม
อัน อันนี้จากเวียดนามอันนี้น่าจะเป็นแป้งแหนมเนืองปะใช่ไหมแป้งแหนมเนืองนะฮะใหญ่เบิ่มเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็ของไทยเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยว
ของไทยของบ้านเราครับ
อืม ถ้าเกิดอย่างนั้นก็แสดงว่าโดยมากแล้วเนี่ยของส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนกับว่า เขามาซื้อเรามากกว่าแล้วก็เอาของของเราเนี่ยไปขายเขามากกว่ามั้งเนี่ยถ้าเกิดข้ามมาซื้อที่ฝั่งนี้นะฮะ คือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีของจากลาวเนี่ยเข้ามาแล้วก็คนไทยเนี่ยไปซื้อ อีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดหนองคายไปแล้วนั่นก็คือร้านแดงแหนมเนืองครับซึ่งที่นี่เป็นสูตรต้นตำรับของชาวเวียดนามขนาดแท้และเปิดกิจการมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ อะไรถึงทำให้ร้านนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารที่น่าสนใจแล้วก็มีความโดดเด่นฮะหมายถึงว่าทำไมคนต้องมาที่นี่แล้วต้องมากินด้วย
เข้าใจว่าอย่างนี้ก่อนว่าจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดอีสานตอนบนนะอีสานจังหวัดทั้งภาคของอีสานเนี่ยหนึ่งส้มตำ สองไก่ย่างสามลาบสี่น้ำตก นะฮะ แต่
ครับ
ใน ในภาค อีสานทั้งหมดนี้น้อยคนที่จะทำแหนมเนืองแหนมเนืองคืออะไรมันคืออาหารเวียดนามที่ใช้ผักบริโภค นะฮะเป็นหลักผักบริโภคเป็นหลักนะฮะทานกับหมูกล้วยแตงกวามะเฟือง แล้วทำยังไงให้ คุ้นลิ้นกับคนไทยหรือคนอีสาน นะครับเขาห่อทาน พอเขาเริ่มทานปุ๊บเขารู้สึกว่ารสชาติที่แปลกใหม่
ครับ
เพราะคนเรามันกินไก่ย่างส้มตำทุกวันไม่ได้กินลาบทุกวันไม่ได้หรือกินอาหารข้าวแกงทุกวันไม่ได้เขาต้องมากินแหนมเนืองพอไปกินแหนมเนืองเขารู้สึกถูกปาก ก็จะมีอ่าอ่าคนกลุ่มหนึ่งก็มาทาน
ครับ
สอง ช่วงหลังเนี่ยอาหารที่เป็น in trend คือสุขภาพทานผักฉะนั้นอาหารที่จะต้องมีผักประกอบเยอะๆฉะนั้นต้องเป็นอาหารเวียดนามที่มีผักประกอบเยอะๆถึงถูกใจหรือถูกลิ้นคนไทย
ครับ พี่น่าจะเคยได้ยินถึง เอ อี ซี นะฮะ ซึ่งว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าตามเป้าหมายก็คือจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
คิดว่าเมื่อมันสำเร็จแล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยจะมีวิธีการที่จะเหมือนกับว่าเพิ่มพูนรายได้หรือว่าหาโอกาสได้อย่างไรบ้าง
ประชาคมอาเซียนนะฮะวันนี้ผมยินดีมากเลยนะฮะในในอาเซียนควรจะจับมือกันแล้วก็จับมือกันทำธุรกิจร่วมกันใน
ครับ
ทุกประเทศในประชาคมอาเซียนที่จะจะร่วมมือกันเพื่อจะเพื่อที่จะต่อรองกับยุโรปหรืออเมริกาหรือทวีปต่างๆนะฮะผมยินดี
ครับ ครับ
และสิ่งหนึ่งผมคิดในใจว่าผมก็อยากเอาแหนมเนืองอาหารเวียดนามนี้นะฮะไม่ไม่ว่าจะเริ่มต้นนะฮะเบื้องต้นคิดในใจเริ่มต้นนะน่าจะลาวกับเวียดนาม คือวัฒนธรรมอย่างน้อยลาวเราพูดภาษา
ครับ
คุยกันภาษาเดียวกันเข้าใจ
ครับ
นะฮะส่วนเวียดนามผมก็พอพูดเวียดนามได้และเป็นอาหารเวียดนามเป็นอาหารวัฒนธรรมของเขาอยู่แล้ว
หมายถึงว่าจะเอาร้านของเราเนี่ยไปลงที่นู่นใช่ไหมฮะ
น่า ถูกต้องครับโดยประมาณนะฮะแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลคือครัวไทยสู่ครัวโลก
ครับ
นะฮะถึงเราจะทำอาหารเวียดนามก็ตามแต่ว่ามาจากครัวไทยไปสู่ครัวโลกนะฮะ
อาจเป็นเพราะหนองคายเป็นเมืองชายแดนที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ผมจึงรู้สึกได้ว่าผู้คนที่นี่นั้นให้ความสำคัญต่อการเปิด เอ อี ซี ค่อนข้างมากนะครับ อย่างคนที่หนองคายหรือว่าที่บึงกาฬเนี่ยอาจจะมีความตื่นตัวสูง แต่ในขณะที่ทำไมบางทีคนที่อาจจะอยู่ไกลออกไปหรือแม้แต่คนในในในเมืองกรุงเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตื่นตัวเท่าไหร่นี่อาจารย์คิดว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร
ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความสนใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่เราให้ให้ไปยังประชาชน คือกลุ่มหนองคายบึงกาฬเขาอยู่เขาเขาเป็นคนเมืองเมืองชายแดนอยู่แล้ว
ครับ
นั้นเขาคุ้นเคยกับเรื่องของการค้าชายแดนนะครับ แล้วโดยทำเลภูมิศาสตร์ของเขาก็จำเป็นที่จะต้องเน้นเรื่องนี้
ที่จะต้องสนใจแล้วอย่างนี้คิดว่าการที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนจะมารวมตัวกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่าหนองคายครับควรจะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าควรจะต้องรับมือยังไง
ครับ คือตอนนี้เนี่ยหนองคายเขาก็ทำกันมาก่อนหน้าเรื่องของอาเซียนหลายปีแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าในระดับพื้นที่เนี่ยอาเซียนเราคงทราบว่ามันประกอบไปด้วยสิบประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ผมคิดว่าใกล้กับเราจริงๆก็คือกลุ่มประเทศเวียดนามกัมพูชาลาวนะครับที่อยู่ติดกับอีสานเนี่ยนะครับ แล้วหนองคายเองเนี่ยได้มีความร่วมมือกับเขาเรียกเป็นโครงการสามประเทศเก้าจังหวัดนะก็คือมีจังหวัดมีประเทศไทยประเทศลาวและประเทศเวียดนาม
ครับ
เก้าจังหวัดก็คือว่ามีลาวสามจังหวัดเวียดนามสามจังหวัดไทยสามจังหวัด
สามจังหวัด ครับ
นะก็คือเก้าจังหวัด
เก้าจังหวัดสามประเทศนะครับ
เขามารวมคุยกัน รวมคุยกันแล้วก็มามาประชุมร่วมกัน
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะในระดับพื้นที่เนี่ยเพื่อที่จะหาแนวทางการพัฒนาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการค้าซึ่งผมว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของการร่วมมือระดับพื้นที่ที่ดีมาก
ทีนี้ที่เกิดจะถามถึงภาคส่วนของประชาชนบ้างนะครับมีความตื่นตัวมากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ ก็เป็นสืบเนื่องกันนะครับของของโครงการเนี่ยของหอการค้าเขาก็พยายามจะร่วมมือกันคุยกันหอการค้าก็คือเป็นการเป็นการพูดคุยกันระดับของภาคเอกชน
ครับ ครับ
นะฮะหอการค้านี่ก็กำลังพูดคุยกันนะครับแล้วระดับชุมชนเองก็ชุมชนริมแม่น้ำโขงที่เป็นเมืองชายแดนเนี่ยเขาคุยกันอยู่ก่อนเราแล้วนะครับเขามีสินค้าข้ามมาทุกวันนะครับอันนี้ผมผมคิดว่าเขาเป็นความสัมพันธ์ระดับพื้นที่ที่ดีมีการแข่งเรือร่วมกันมีการแข่งกีฬาร่วมกันมาตลอดนะครับผมคิดว่าในอนาคตก็จะเนี่ยครับในกลุ่มของสามจังหวัดของของประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นของหนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับแล้วก็มีสกลนครด้วยนิดนึงนะครับ
<laughs> ครับ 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 ครับ
กับกลุ่มประเทศประเทศลาวเช่นเวียงจันทร์บริกรรมไซคำม่วนแล้วก็ฮาตินวินนะครับกลุ่มนี้ครับก็จะผมคิดว่าในอนาคตเขาก็จะร่วมมือกันทำเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการเชื่อมโยงพรมแดนระหว่างหากันให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อ เอ เอ ซี มาเยือนเนี่ยคิดว่าวิถีชีวิตหรือว่าการค้าของหนองคายเนี่ยมันจะพัฒนาดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนฮะ
เอ่อมันก็มีสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการปรับตัว
ครับ
ปรับตัวกับโอกาสที่มันเข้ามาคือตอนนี้คนหนองคายเองก็พยายามจะกลับมาทบทวนว่า คือปัญหาของหนองคายตอนนี้คือคนมาเที่ยวเวียงจันทร์เนี่ยไม่พักที่หนองคาย
อืมครับ
ข้ามไปพักที่เวียงจันทร์แล้วก็มาแวะเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนหนองคายก็พยายามจะสร้างจุดขายเพื่อที่ให้คนเข้าอยู่ในพื้นที่ เช่นเดียวกันกับบึงกาฬกับนครพนมเช่นกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมิติทางทางการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์แต่เราก็ต้องพยายามค้นหาสิ่งที่เราเป็นจุดขายของเรา
ครับ
นะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อดึงให้กลุ่มกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาใช้เวลาเรามากขึ้นมีการซื้อใช้จ่ายมากขึ้นขณะเดียวกันเราก็จะต้องไปสร้างความเชื่อมโยงกับเขาด้วย นะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นลักษณะพันธมิตรกันนะนะครับเป็นทั้งคู่คู่ค้านะครับ
ครับ การท่องเที่ยวน่าจะเป็นข้อได้เปรียบของจังหวัดหนองคาย เพราะที่นี่ได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก จึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยวที่นี่กันอย่างคึกคัก พี่เป็นไกด์ซึ่งวันนี้ก็พานักท่องเที่ยวชาวฮอลแลนด์เนี่ยมามาเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นไกด์ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
แล้วคือโดยปกติแล้วเนี่ยพาประเทศอะไรมาเที่ยวบ้างครับ
เอ่อโดยปกติแล้วก็จะเป็นชาวฮอลแลนด์ที่เข้ามาที่นี่บ่อยๆเพราะว่าเราได้ภาษานี้เราทำภาษานี้ฮะ
อืม
มานานแล้วเราก็เลยพานักท่องเที่ยวมา
เออแล้วสงสัยว่าเป็นเพราะเหตุใดทำไมนักท่องเที่ยวชาวฮอลแลนด์เนี่ยถึงข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่หนองคายล่ะฮะ
อ่าถ้าเอ่อเปรียบเทียบแล้วหมายถึงว่าเขาต้องการมาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะอันนี้สำคัญคือว่าเอ่อเพราะว่าชีวิตที่เอ่อเมืองนอกพูดง่ายๆว่าที่ยุโรปเนี่ยมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าพอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งมันได้ได้การเปรียบเทียบว่าการที่เขาอยู่เมืองใหญ่ๆการที่วัฒนธรรมเขามีเป็นในลักษณะนี้นี่นี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วกับวัฒนธรรมอยู่ที่นี่ที่เมืองหนองคายเนี่ยอ่ามาดูที่หนองคายเนี่ยนะฮะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืมครับ
นะฮะมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างค่อนข้างชัด
ครับ
เขาจะเห็นได้ชัดโดยที่ว่าความสำคัญหรือว่าความพิเศษก็คือเราสามารถชี้ให้เขาเห็นว่าอ่าในชีวิตประจำวันของคนที่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับก็เหมือนกับว่ามาเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วอย่างนี้เนี่ยกับการที่อาเซียนจะเปิดตัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะคิดว่า
ใช่ไหมฮะ
คิดว่าจะต้องพานักท่องเที่ยวหรือว่ามันจะมีวิธีการที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากยุโรปเข้ามายังไงอะฮะ
เออค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเอ่อโดยเฉพาะมันจะเป็นเหมือนเหมือนในลักษณะเหมือนเราไปเที่ยวยุโรปใช่ไหมฮะเราขอวีซ่าเชงเก้น
ครับ ครับ
คือขอประเทศเดียวใช่ไหมฮะแล้วเราไปได้ทั้งหมด
ครับ
เหมือนลักษณะเดียวกันเหมือนอาเซียนอาเซียนเนี่ยถ้าเราขอวีซ่าเข้ามาเนี่ยในอาเซียนในสิบประเทศเนี่ยคือขอแค่ครั้งเดียวเราสามารถเที่ยวได้หมดมันก็เป็นลักษณะงานง่ายเพราะว่าไม่งั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เรามีปัญหาก็คือว่าเราจะเสียเวลาในการข้ามด่านไปเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการทำ
ครับ ทำวีซ่า
เอ่อเอ่อทำวีซ่าขอวีซ่ากว่าจะกรอกกว่าจะมาเสียกว่าจะมาเข้าคิวรอเนี่ยเสียเวลานานมากหมายถึงว่าทั้งไปและกลับตอนขากลับเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นก็แสดงว่าพี่มองว่าถ้าเกิดอาเซียนเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวขึ้นได้จริงๆเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าโอกาสในธุรกิจด้านการท่องเที่ยวมันจะมีเพิ่มขึ้น
เออมีมากมีมากอ่ามีมากเลยเป็นการสนับสนุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะ
มีมีมากขึ้น และอย่างนี้สำหรับเมืองสำหรับเมืองหน้าด่านอย่างหนองคายเองเนี่ยคิดว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่หรือว่าแม้แต่หนทางหรือแม้แต่ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ฮะในด้านเนี้ย เอ่อมันอยู่ที่ว่าคนที่อยู่ที่นี่จะปรับตัวได้แค่ไหน
เราต้องปรับยังไงดีฮะ
ก็หลายๆอย่างความพร้อมเนี่ยหนึ่งเรื่องภาษาสำคัญที่สุดเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมพามาเนี่ยมันเป็นลักษณะภาษาพิเศษใช่ไหมฮะภาษาพิเศษก็คือว่าทั่วๆไปเขาจะไม่เข้าใจหรอก
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเป็นภาษาดัตช์คนฮอลแลนด์ใช้ภาษาดัตช์หรือว่าชาวต่างชาติเข้ามาอย่างน้อยๆคนพื้นที่หรือว่าคนท้องถิ่นทั่วๆไปเนี่ยภาษาอังกฤษจะต้องได้
อืม
เราจะต้องนี่คือเรื่องแรกในการปรับตัว
ครับ
สองคนเรามีอัธยาศัยดีอยู่แล้วใช่ไหมคนไทยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยอันนี้สำคัญคือเราเปิดปุ๊บเนี่ย
อา ครับ
มันมันง่ายไง
ครับ
มันง่ายสำหรับเราอ่ะคนไทยเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นชาติที่ปรับตัวได้ง่าย
ครับครับ
กับสิ่งทั่วๆไป
อืม
หลายคนบอกตรงกันนะครับว่าไทยเรามีข้อเสียเปรียบเรื่องภาษา ซึ่งหากรัฐบาลไม่เร่งพัฒนาบุคลากรของเราให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ ก็คงเป็นไปได้ยากที่ไทยจะสามารถเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและโรงแรม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หาก เอ อี ซี มาเยือนเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องมีความพร้อมในการให้บริการมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
ถ้าเกิดจะพูดถึงความตื่นตัวของคนในหนองคายนะตอนนี้
ครับ ครับ
ตื่นตัวมากน้อยขนาดไหนกับ เออี
โอ้
ซี
ตื่นตัวมากครับอ่าเมื่อต้นปีที่ผ่านไปเนี่ยได้มีโอกาสอ่า เรียกว่าร่วมงานกับอ่าพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ครั้งแรกพอดีผมนั่งเป็นนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายด้วย อ่าทางพัฒนาฝีมือแรงงานทาง ก็ได้มาปรึกษาว่าอาอยากจะอบรมอบรมคอร์สภาษาอังกฤษกับภาษาเวียดนาม ทางพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคายเองก็วิตกกังวลว่าคนที่จะมาร่วมเนี่ยมันจะน้อยก็มาถามมาให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแต่ถึงเวลามาจริงนะครับรับประมาณสี่สิบคนเข้าอบรมกันร้อยกว่าคนครับทั้งภาษาเวียดนามภาษาอังกฤษตอนนี้ตื่นตัวมากครับแล้วก็มีการพัฒนาในแง่ของบริการพัฒนาในแง่ของทักษะในการขาย
ซึ่งแล้วถ้าเกิดจะให้พูดถึงในส่วนของพี่เองเนี่ยพี่มีแผนการหรือว่าตอนนี้เนี่ยมีวิธีการที่จะรับมือกับการมาเยือนของ
ครับ ครับ
เอ อี ซี ยังไงบ้าง
ก็เมื่อเมื่อต้นปีนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับทางอาจารย์
ครับ
อาจารย์ที่เป็นฝรั่งนะครับเชิญเขาเข้ามา train พนักงานของโรงแรมประมาณสัก ห้าหกสิบ คนในการที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษซึ่งเขาก็ยินดีครับเขาก็ยินดีที่จะเข้ามาเปิดคอร์สก็ให้เราเตรียมห้องประชุมสัมมนาให้วันหนึ่งมาสอนสองชั่วโมงครับก็ทุกวันนี้ในพื้นฐานพนักงานเราก็สามารถที่จะ พูดฮัลโหลเซทักทายแล้วก็ฟังความต้องการเบื้องต้นของลูกค้าที่มาจากต่างประเทศได้อย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าที่พี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพัฒนา
ครับ
ก็คือเรื่องของภาษา
ภาษาเท่าที่ดูว่าถ้าเกิดว่าประเทศที่ เอ อี ซี เปิดเนี่ยก็มีความมั่นใจครับว่าคนที่จะมาหนองคายเองเนี่ยคงจะพูดภาษาไทยได้ไม่หมดไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เองก็คงพูดไทยไม่ได้ทางกัมพูชาเองก็คงพูดไทยไม่ได้แต่ภาษากลางที่ตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็มั่นใจว่าภาษาน่าจะเป็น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 จุดเริ่มที่ดี
ถึงที่สุดแล้ว ข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่ไทยเรามี อาจไม่ได้มีความสำคัญมากเท่ากับการที่ประเทศใดในอาเซียน จะเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรให้มีคุณภาพได้ดีกว่ากัน เมื่อวันที่ เอ อี ซี มาถึงในอีก สาม ปีข้างหน้า
ชมรายการย้อนหลังหรือร่วมเสนอความคิดเห็นติชมรายการได้ที่ www ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนเจอร์นี หรือทางอีเมล อาเซียนเจอร์นี แอท จีเมล ดอท คอม